อันนี้จะเทียบระหว่างแพทริเซียกับเอสเมอร์ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือ แพทริเซียเขาจะใบหนา ร่องใบเขาจะลึกค่ะ ส่วน แล้วก็ใบหนาด้วย ส่วนเอสเมอร์เนี่ยใบจะบาง ก้านใบ เขียว เขียวแล้วก็ หลังใบอย่างแพทริเซียเนี่ยจะไม่มีสีน้ำตาลใบอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ
นั่นใบอ่อนค่ะ
ใบอ่อนเขานี่แพท
ค่ะใบอ่อน ส่วนเอสเมอร์เนี่ยหลังใบเขาจะเป็นมีสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะ
เพราะที่บ้านมีค่ะเลยสงสัยกันพี่ติ๊กเลยหยิบมาเทียบให้ดูว่ามันต่างกันอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นฟิโลเดนดรอน
อันนึงเอสเมอร์กับแพทริเซียค่ะ
เอสเมอร์ กับแพทริเซีย
ค่ะ เนี่ยค่ะ ความต่างของเขามีอยู่แต่เส้นกลางเนี่ยจะเหมือนสีนีออนเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีความสว่างกว่าแพทริเซียค่ะ
แพทริเซียเขาจะออกแบบใบหนา แล้วก็
ใช่แล้วก็
ริ้วใบก็ต่างกันนะคะพี่ติ๊กดูทรง
ริ้วใบก็ลึกแล้วก็ สีเข้มกว่าเนาะครู
ใช่ใช่สีเข้มกว่า
สีจะเข้มและใบหนา เนี่ยค่ะ
กระดูกชัดกว่าแต่ว่าเอสเมอร์กระดูกมันจะแบนๆใบบาง
เอส เอสเมอร์ใบบาง ค่ะ
กระดูกแบนกว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นแพทริเซียก็คือกระดูกเขาก็จะ
ค่ะนี่พยายามมาหาข้อต่างอะ
เนี่ยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะเอ๊ะมันต่างกันนะอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
แล้วก็ถกกันอยู่ว่ามันต่างกันยังไงฮึอะไรเงี้ยก็เลยหยิบมาให้ทุกคนดูด้วย
ค่ะ แต่ว่ามันไม่มีเทียบตรงดอกเนาะ
เดี๋ยวต้องรอ
อันนี้ดอก
พี่เดี๋ยวพี่ต้องแขวนคู่กันเลยแหละเนาะดูทรงว่ามันจะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมันยังไงค่ะแขวนคู่กันเลย
อันนี้สูงไปหน่อยต้องต่อ
ให้เขาโต คู่กันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัวสายแขวน
ใช่ เนี่ย
ทีนึงก็ได้
โอเคเนาะ นี่คือข้อต่าง
นี่ ติ๊กหยิบมาให้ดูเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมเนาะ
ค่ะ
เผื่อมีอยู่สองตัวแล้วคิดว่ามันเป็นตัวเดียวกัน
เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันอะไร มันมีความต่างอยู่ค่ะ อย่างตัวเนี้ยแพทริเซียเนาะ ใบเขา
นี่
รู้สึก
อันนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้อีกต้นหนึ่ง
อันนี้แพทริเซีย
ค่ะ
เนี่ย ใบเขาจะ ใบอ่อน
ใบอ่อนหลังใบไม่น้ำตาลนะคะตามที่พี่ติ๊กบอกตอนแรก
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่เอสเมอร์นะคะชื่อเต็มๆเขามันแขวนอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวป้อมหยิบให้ดูนะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็ติดมาจากที่ซื้อเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ นี่คือชื่อเต็มๆเขาแต่แพทริเซียก็คือตัวนี้ตัวข้างซ้ายมือ
ค่ะ
ของพี่ติ๊กลองเทียบกันดูวัสดุปลูกก็ง่ายๆเนาะพี่ส่วนใหญ่เป็นมะพร้าวสับเนาะ
ใช่ก็ใช้มะพร้าวสับเหมือนโชคเก้าชั้นเหมือน ซุปเปอร์บัมอะค่ะ
แต่ว่าเน้นว่าแสงไม่ต้องจัดก็ได้เนาะ
แสงไม่ต้องจัดค่ะ
ถ้าตัวนี้
เป็นอยู่ในสแลน60-70ก็ได้ หรือว่าได้ร่มเงาบ้าง หรืออยู่ในร่มซะเลยทีเดียวก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยเลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่าย
ได้รู้แล้วอีกตัวหนึ่งพี่
ค่ะ
โอเค